สวัสดีครับอีสาน คึดฮอดครับ มาช่วงเช้ามื้อนี้คือเป็นลมวีวีลม ต่ำลมแรงคือ เขาท่าแท้มื้อนี้ผมเฮ็ดว่าวตัวนี้ครับ2เมตร60เมตร60เซนนะครับเป็นตัวเล็ก ตัวใหญ่คือติบ่มีปัญญาดอกพี่น้องครับเพราะว่าลมมัน บ่ปานใดนะครับ นี่เมตร60นะครับเมตร60เซน ตัวนี้สีน้ำเงิน เปลี่ยนมาตัวนี้เป็น เมตร50นะครับเมตร50แตกต่างตรงปีกนะครับมุมปีกสังเกตนะครับสังเกตว่ามุมปีกแตกต่างกันนะครับ อันนี้ปีกแหลม อันนั้นจะปีกม้นนะครับ อันนี้เมตร50นะครับเมตร50อันนี้เมตร60นะครับ ตัวนี้เมตร60สีน้ำเงินนะครับสีไปล่องเทียดเบิ้งมันสิพอติดลมบ่พี่น้องเป็นคนเฮ็ดสนุตัวนี้นะครับ ที่ดังดีบ่ดีเดี๋ยวพี่น้องไปฟังอยู่เทิงฟ้ากันแล้วกันเพราะว่า ท่านล่องนะครับ เวลาขึ้นฟ้าแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปล่องเทศจนสนามน้ำกันครับก็จะให้พ่อใหญ่จ้อยครับพ่อใหญ่พันธุ์คือเก่านั่นนะ <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเอาไปเบิ่งอยู่สนามครับก็สิไปรบกวนตาจอยตาพันธุ์คือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> รบกวนผู้เฒ่าบ่ได้ก็ได้รบกวนแต่ผู้เฒ่านะครับอยู่บ้านทำบ่ผู้พ่อใหญ่จ้อยก็ได้ ลมมาน้อยๆก็จะให้เราล่องเบาให้นะครับเพราะว่า มันเป็นเบาหน่อยคิดว่าเด็กคือพวดอ่ะโอ้ยเพิ่งเห็นยังเลยเนี่ย <laughs> พนมีด บุ้ยพนมีดไปทางเราปีว่าอันว่าจะให้ล่องตัวนี้เห็นไหมนี่ไหมโอ้ยพนมีดอยู่ไกลเพิ่นพี่น้องครับ <laughs> พนมีดอยู่ไกล ล่องวาวตัวนี้ให้จักบาทนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขึ้นอากาศแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมเฮ็ดปีกเบานะครับตามสไตล์ ลมอ่อน เหรียญลมอ่อนจังหน่อยแต่จะเรียนได้ นะครับเอาเดี๋ยวไปพอกันที่สนามฮอดขึ้นที่นี่ว่าตะพันเด็ด มีว่าวตัวหนึ่ง เอาให้ตะพัน บ่เดี๋ยวไปเอาตะพันอีกตัวหนึ่งครับซ้ำๆกันนี่ละน่าจะเมตร60เมตร50นี่ คือช่วงนี้ลมมาแห้งนะครับ อาศัยว่าเอาลมเบาแลนพอได้เรียนมีโอกาสได้เรียนนะครับลมหน่อยๆก็สามารถเรียนได้นะครับเอาไปเจอกันอยู่สนามครับโอ้ยเอามาช่วยได้กันนี่ของตาจ้อยครับ โอ้ยของพ่วนของตาพันมาแล้ว ของตาจ้อยครับนี่ปีกตาพันเมตร80นะครับเมตร80ปีก ของตาพันอีปอกน้อยเนี่ยมั้งน่ะ บัดโธ่ ตาหักแท้อีปอกน้อยเอามาลองครับโอ้ยเอา ลองทั้ง3ตัวเลยเพียง มา เอาลงสนามครับลงสนามครับ มาแล้วโอ้อีปอกน้อยคือตาหักแทนตาพัน <laughs> มันคือจะของแต่เบาไหม <laughs> นี่เหรียญรุ่นน้อยครับเพราะว่าติดรุ่นใหญ่มา3 เมตร นะครับติดรุ่นใหญ่มา3 เมตร ของตาจ้อยนี่ใหญ่ใหญ่กว่าหมู แล้วรุ่นน้อยลองเบิ่งพูดของจันไม่เสืออยู่ทั้งฟ้าพุ่น อันบ่ลงเป็นนักเทียดอกเอาเพิ่นนั่นอ้างถ้าวาวขึ้นดีเด้อ วาวจุฬาบ่มีหัวครับพี่น้องของจันไม่ทั้งฟ้านะครับพุ่น บ่มีหัวบ่มีสนูแต่ว่าขึ้นเจ้ยของจันไม่นะครับอันนี้ของตาจอย เอาลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ลมมาหน่อยหนึ่งถือกินลมบ่ได้เด้อครับเบิ่งว่าอาจารย์ไม่ครับจุฬาอาจารย์ไม่นะครับ บ่ได้ใส่สนูบ่ได้ใส่หยังนะครับนี่คือจุฬาของแท้แล้วว่า ถ้าบ่ได้ใส่สนู ถือว่าโอเคถือว่าผ่านนะครับของอาจารย์ไม่นะครับเบิ่งครับพี่น้องเล่นลมตาจอยตาพันลงสนามแล้ว อีปอกหน่อยคือตาหักแต่ตัวน้อยไหม <laughs> โอ้ อีแดงหน่อยคือตาหักแท้นะครับของตาพัน ปีกเมตร50คือตาหักแต่ของตาพันของตาจอยอยู่กลางนะครับปีก เมตร80นะครับเมตรโตออยคือเจ้าของครับ ห้องผมอยู่พี่ทั้งสุดพี่นะครับปีกมันม้วนจะหน่อย แต่ละตัวแตกต่างกันเด้อพี่น้องนะครับของผมนี่ตัวยุคน้อยนะครับของตาจอยอยู่กลางของตาพันอีกตัวหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับสิมาเบิ่งว่าวาวสามตัวนี่มันสิขึ้นยังไง <laughs> บ่ทันได้ขึ้นฟ้าจักเทื่อได้เห็นลมหรือบ่ได้ครับเห็นลมบ่ได้เลย มีแต่เสียกไปโอ้ยนอนนี่ก็ได้ <laughs> เอานะครับไปเบิ่งน้ำกันครับที่เป็นของตาจอยนะครับเมตร80โอ้เสียกแล้วเตรียมพร้อมครับเตือนไปแล้วนี่ เมตร80ลมดีอยู่มื้อนี้ที่ว่าลมดีอยู่แต่คิดตีไปใส่เลยเหรอ หัวหน้าสำนักงานนี่หัวหน้าใหญ่คือ บ่ทันออกมานะครับของตาจอยนะครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็เจอลมได้ยินเสียงลมมาได้ <laughs> ตาจอยตาพัน นะครับเบิ่งคลิปนี่พี่น้องนี่เบิ่งโดนโดนๆเลยมันถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับลมก็บ่มี สิเรียนวาวก็บ่มีลม เอา นะครับของตาจอยเอาก้อนหมูเลย เอาก้อนหมูเลยครับตาพันเลียนอีกแล้ว โอ้ยวัยรุ่นให้วัยรุ่นเลียนครับ ให้วัยรุ่นเลียนครับนะครับขยับเข้าไปนะครับของตาจอยนะครับมาเบิ่งน้ำกันว่าของตาจอยสิเป็นจังไดสิผ่านบ่ ถ้าบ่ผ่านนี่คือลงตมอย่างเดียวคือบังไฟนี่เด้ <laughs> ผ่านนี่เอาลงตมอย่างเดียวเลย <laughs> เตรียมการนะครับของตาจอย ของตาจอยนะครับ เตรียมการสนูเรียบร้อยสนูคือหันดีแท้ เป็นตะเขาทาอยู่ครับ นะ ไปครับไป ไปแล้วครับของตาจอยไปแล้วครับตาจอยครับ เอาโอเคตอนนี้เว้ย บ่ได้ลงตมดอกไม่ใช่จอยเจ้าน่ะ โอ้ยบ่ได้ลงตมดอกโอเคครับผ่านแล้วครับถ้าขึ้นลักษณะที่ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าที่ล่มก็สามารถจะอยู่ บนทั้งล่มได้ดีนะครับ ของตาจอยนะครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนี่กำลังปล่อยเสียงนะครับกำลังปล่อยเสียงแล้ว ปล่อยเสียงออกมา ปล่อยเสียกออกไปเรื่อยๆนะครับ เอาของตาจอยนะครับล้มก็ดีนี่ดีแน่ว่าดีแน่กระสร้างมันเถอะขอให้ทดสอบเดี๋ยวทดสอบทดลองนะครับ เอาละลวกขึ้นแล้ว จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วตัวตาจอย โอ้สวยงามครับสวยงาม ของตาจอยนะครับเมตร 80นะครับเมตร 80ก็โอเคนะครับสวยงามขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตาพันกำลังปล่อยเสียงนะครับกำลังปล่อยเสียงแล้ว ปล่อยเสียงออกมา ปล่อยเสียงออกไปเรื่อยๆนะครับ เอาของตาจอยนะครับล้มก็ดีนี่ดีแน่ว่าดีแน่กระสร้างมันเถอะขอให้ทดสอบเดี๋ยวทดสอบทดลองนะครับ เอาละลวกขึ้นแล้ว จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วตัวตาจอย โอ้สวยงามครับสวยงาม ของตาจอยนะครับเมตร 80นะครับเมตร 80ก็โอเคนะครับสวยงามขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเทสตัวที่สองครับผมนะครับตากิติกำลังไปแล้วนะครับ ไปปลุกตากิติอยู่ตักมาแล้วไปแล้วนะครับตากิติ
ไปแล้วเสียกก็ไปแล้วบ่ล่ะนั่น
นะครับ
เอาตัวนี้สิเอา
อันนี้เมียน60นะครับเมียน60เอาเหรียญรุ่นหน่อยก่อนครับเพราะว่าลมบ่มี ลมบ่มีก็เอารุ่นน้อยเรียนซะก่อน ให้พี่น้องเบิ่ง
เสียกไปแล้วเสียกไปแล้วคนไปเลย
หมูเสียกไปแล้วคนไปเลยพะนะเอา นี่ของตาพันนะครับของตาพัน <laughs> อีปอกหน่อยของตาพันโอ้ตาหักแท้ เอ้ยของแท้มาตรฐานเลยตากิติเตรียมมัดเข้านะครับ มื้อนี้รุ่นใหญ่บ่เอาขึ้นนะครับเอาขึ้นรุ่นน้อยนะครับเพราะว่าลมบ่มีลมน้อยๆลมบางๆตากิติเป็นคนปล่อยนะครับ ตาพันเป็นคนเรียน กะสิเรียนใส่เวลาใส่เรียนจังน้อยเพราะว่ามันอันนี้ว่านี่มันบ่ลมบ่ค่อยดีปานใด ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอเคแล้วหลังจากที่จะขึ้นมาแบบนี้คือว่าโอเคแล้ว ว่าได้ลงตมแท้วันนี้ตัวนี้ <laughs> อันนี้ครับเมตร 60ครับสวยงามครับคือเรียบร้อยแล้ว สวยงามครับ เมตร 60นะครับเมตร 60สั้นกิ่งนิ่งเลยครับ โอ้ว่ามันสิดวนหัวดวนแล้วบ่นี่ ไอ้งวันนี้ สั้นจังซี่เข้างับซะเนาะบัดนี้เนาะ หมูถอยหลาพะนะ นี่ครับถือว่าโอเคอยู่ครับนี่
โอ้ยลงจมดอก
บ่ได้ลงตมจักโตเลยครับพอใหญ่จอยบนยันลงตมมันสั้นเกินกัน จะบอกเด้อว่าของตาพันในลงตม <laughs> นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่าน เรียนซ้ำนี่ก่อน นะครับโลมามี่นะครับโลมามี่นะครับอ้าวเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าผ่าน ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคผ่านนะครับผ่านครับ สวยงามครับ ตามจังหวะเบาหน่อยแหละครับเพราะว่าเอ็ดปีอ่อนๆเพื่อจะเล่นลมเบาๆให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องหลายท่านอยากได้ตัวใหญ่แต่ปีกแข็งมันก็ขึ้นยากแน่จะน้อย แต่ถ้าน้อยๆลมเบานี่โอเคนะครับสัดส่วนบางใดที่บ่จำเป็นก็คือเกลาออกนะครับ ตาพันเอาลงเลยนะครับตาพัน คือเทเดี๋ยวลงเลยเพราะว่า ลมบ่มีดอกงั้นจะเอาไว้โดนมาไหนก็บ่มีลมนะครับ ตาพันเอาลงเลยนะครับลงเลยตัวที่3นะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวที่3มา test ตัวที่3 test นะครับเตรียม test นะครับ เตรียม test นะครับเตรียม test ตากิตีกับตาจอยเป็นคนปล่อยทั้งพุ่น วาวหน่อยครับเมตร50เมตร50นะครับวาวหน่อย คือตอนนี้ต้องเอาของหน่อยเหรียญสักก้อนครับเพราะว่าของใหญ่เหรียญไม่ได้ ไป ไป เอาแล้วครับอีปอกน้อยโอ้พันยันนี่ลงตมเลยแล้ว โอ้ยของแท้เลยครับเอ้ยสัตว์พันจรวด สัตว์พันจรวดพันยันลงตมเลยแล้ว เอาละครับนี่อีกรูปแบบหนึ่งครับของตะพันนะครับ ของตะพันนะครับสนุดังดี โอ้ได้การได้การได้การ สวยงามครับของตะพันครับสวยงามนะครับโอ้ยตาหักแท้ เปิดร่มแล้วครับขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ว่ามีร่ม ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ3ตัวนี้ ถือว่าผ่านอยู่ แต่มีร่มดีๆว้ายจะว่าแต่เว้ย สวยงามครับสวยงามครับเว้ยเพิ่นย่านเพิ่นลงตมแต่แล้ว ขึ้นดีครับขึ้นดีนะครับ เมตร50ครับของตะพันนะครับเมตร50ตะหัก คุณน่ะเลนเอวนะครับเดี๋ยวถ้ามีลมดีๆที่ท้ายพี่น้องเบิ้งอีกจักรอบหนึ่ง ตอนนี้เบิดแล้วลมเบิดแล้ว เห็นมันขึ้นแล้วก็โอเคแล้วล่ะ ลงสวยงาม โอ้ พี่อาจจะสั่นอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าอยากให้พี่น้องเลยเบิ้งจะน้อยบอกว่ามันห่างหลายมือว่ามีโอกาสได้เรียนของตาพันนะครับตัวน้อย ของตาจ้อยของผม3ตัวขึ้นถึงฟ้าเรียบร้อยนะครับสามารถที่ผ่านบ่ว่าไงคือบ่ได้ลงตมคือบังไฟแต่ไป ขึ้นถึง3ตัวนะครับเดี๋ยวล้มดีๆสิ หาโอกาสมาแลนให้พี่น้องในเบื้องน้ำนะครับสำหรับวาว3ตัวนี้แหละแล้วก็วาวอีกตัวหนึ่งคือ3เมตรตัวใหญ่ ถ้าล้มดีๆได้พี่น้องนะครับสีแลนวาวตัวใหญ่พี่น้องเบื้องน้ำนะครับขอบคุณทุกสถานที่ทุกหม่องทุกบอลนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจกับช่องอีสานคึดฮอดกดเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับลมมาเจอกันครับสวัสดีครับ